มิเตอร์แท็กซี่ Profitto มิเตอร์แท็กซี่ที่สามารถติดตั้งได้กับรถยนต์แท็กซี่ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อนะครับผม โดยผลงานในการติดตั้งที่ผ่านมาของเรานะครับ เราเคยติดตั้งมาทั้งนะครับ รถ BYD รถ MG แล้วก็รถ aion นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันนะครับว่ามีเป็นอะไรบ้างนะครับ
คันแรกนะครับคือรถแท็กซี่ไฟฟ้า BYD นะครับผมซึ่งเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้ายุคบุกเบิกของประเทศไทยนะครับ ต่อมานะครับคือรถแท็กซี่ไฟฟ้ายี่ห้อ MG นะครับผมซึ่งเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมถัดมาจากรถแท็กซี่ไฟฟ้า BYD นั่นเองครับ และถัดมานะครับผมคือรถแท็กซี่ไฟฟ้า GAC Eon นะครับซึ่งเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้านะครับผมรุ่นใหม่นะครับที่ได้รับการเปิดตัวเป็นแท็กซี่ไฟฟ้านะครับผมซึ่งมีฟังก์ชันมากมายนะครับ ครับผมและนี่ก็คือรถแท็กซี่ไฟฟ้ายี่ห้อต่างๆที่ทาง Profitto เรานะครับผมได้ทำการติดอุปกรณ์และมิเตอร์แท็กซี่ของ Profitto นะครับ
และนี่นะครับผมคือผลงานในการติดตั้งมิเตอร์แท็กซี่ Profitto นะครับผมในรถไฟฟ้านะครับผมของยี่ห้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น BYD นะครับผม MG หรือ Eon นะครับซึ่งถ้าหากใครเนี่ยครับกำลังขับรถยนต์แท็กซี่ไฟฟ้าและกำลังมองหามิเตอร์แท็กซี่นะครับผมเรื่องนี้เลยครับผมมิเตอร์แท็กซี่ Profitto ของเรานะครับผมรับรองนะครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมเพราะว่าตัวมิเตอร์เนี้ยรับประกันถึง 2 ปีเต็มนะครับผมเสียซ่อมไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับผม ครับผมหากใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาที่ Profitto ได้เลยนะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และถูกใจทุกท่านแน่นอนครับ